ถ้าเราชอบสาวหล่อแล้วเราจะกลับไปชอบผู้ชายได้ไหมคะ
ยุคนี้มันมี แอล จี บี ที คิว โลกเขาเปลี่ยนไป ผู้ชายก็เริ่มชอบผู้ชาย ผู้หญิงก็เริ่มชอบผู้หญิง เพราะผู้ชายไม่ได้เข้าใจผู้หญิงมากหรอก ผู้หญิงก็ไม่ได้เข้าใจผู้ชายมากหรอก แต่ผู้หญิงกับผู้หญิงเข้าใจกันไหม เข้าใจกัน เพราะฉะนั้นคนเดี๋ยวนี้ลูกเอ้ย เวลาเราเรียนอะไรมาเนี่ย เราเอาตัวเราเป็นที่ตั้ง เราจะไม่ค่อยเรียนรู้เอาใจคนอื่นใช่ไหมลูก เราอยากให้คนอื่นมาเอาใจเราใช่ไหมจ๊ะ ใช่ไหมจ๊ะ เก่งมาก ตอบน่ารักมาก โลกมันเปลี่ยนไป ในอดีตเมื่อเรารักใคร เราจะพยายามทำให้คนรักมีความสุข แต่ปัจจุบันเวลาเรารักใครใน mindset นะครับ แนวคิดใหม่ อยากให้คนที่รักเราตามใจเรา ซึ่งทำให้เกิดปัญหาเลิกลาเยอะขึ้นไหม เพราะใครที่มาตามเธอได้ตลอดไป ใครที่รู้ใจเธอได้ตลอดไปจริงหรือเปล่า ตัวอย่างให้ฟัง มันมีนักทอล์กโชว์ดังคนหนึ่ง เขาก็มีแฟน เขาก็บอกแฟนว่า เออไปกินข้าวกันดีกว่านะตัวเอง ผู้หญิงบอกเออดีดีดี ผู้ชายก็ถามว่าไปกินข้าวร้านไหนดี ผู้หญิงร้านไหนก็ได้ พวกเธอเคยพูดเปล่าจ๊ะ แล้วผู้ชายก็พาไปร้านหนึ่ง ผู้หญิงก็ถามมาร้านนี้ทำไม อ้าวก็เธอบอกร้านไหนก็ได้ งั้นก็มาร้านนี้ อ้าวโอเค เข้าก็เข้าเหอะ ฮะ พอเข้าไปถึงผู้ชายก็ถามผู้หญิงต่อ กินอะไรกันดี ไหนผู้หญิงตอบว่าไง อะไรก็ได้ ผู้ชายก็สั่งมา ผู้หญิงก็ถามว่าทำไมถึงสั่งอย่างนี้ ผู้ชายก็ตอบกลับว่าที่หลังมึงบอกสิ มึงจะไปไหน มึงจะกินอะไร กูจะได้รู้ใจมึงหรือเปล่า เข้าใจใช่ไหมลูก ที่ทำให้ผู้ชายผู้หญิงเนี่ยเลิกกันไปหมด ผู้หญิงไม่บอกที่อยากจะได้ แต่คิดว่าผู้ชายเขาจะต้องรู้ใจใช่ไหม ไอ้ผู้ชายก็ไม่ถามผู้หญิงให้ตรงไปตรงมา เอ่อ อ้อมๆหน่อย ผู้หญิงก็ไม่ตอบอีก เดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็เลยชอบผู้หญิง ผู้ชายก็เลยชอบผู้ชาย แต่ครับน้อง ถ้าเกิดน้องโชคดี น้องไปเจอผู้ชายสักคนหนึ่ง ซึ่งเข้าใจผู้หญิง น้องก็จะเปลี่ยนใจจากชอบผู้หญิง ไปชอบผู้ชายได้ ฟังอีกครั้งนะ ผู้หญิงที่ชอบผู้หญิงอาจจะเปลี่ยนใจไปชอบผู้ชายได้ ถ้ามีผู้ชายที่เข้าใจผู้หญิง แต่น้องๆผู้หญิงฟังอันนี้ให้ชัดๆนะคะ นะครับ ถ้าผู้ชายของเธอที่เป็นแฟนเธอนะ กลับไปชอบผู้ชายคนใหม่นะ เขาจะไม่กลับมาหาเธอเด็ดขาดนะ ฟังดีๆนะคะ นะ โอกาสจะกลับน้อยมาก เพราะผู้ชายคนเขารู้ใจกันมากกว่าไหม รู้ใจกันมากกว่า สรุปให้น้องฟังนะครับว่าเป็นไปได้ แต่ต้องเจอผู้ชายซึ่งเข้าใจผู้หญิง และสำหรับเราใครอยากจะเปลี่ยนแบบนั้น ก็ต้องเปิดใจกว้างๆ อย่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง อย่าเอาความคิดตัวเองเป็นที่ตั้ง เพราะผู้หญิงกับผู้ชายคิดเหมือนกันไหมจ๊ะ ไม่เหมือนหรอกนะคะ